โอ้ยเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเจ้าพ่ออีลอน มัสก์ของเรานะฮะ เปลี่ยนชื่อทวิตเตอร์ของตัวเองนะครับ จากอีลอน มัสก์ เป็น Lorde Edge นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ นะตอนนี้เขามีผู้ติดตามอยู่ที่ 62.8 ล้านคนนะ 62.8 ล้าน follower นะฮะ เอ๊ะ เขาเปลี่ยนชื่อแบบนี้มันเกี่ยวพันกับอะไร Lorde Edge เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือเหรียญคริปโตเหรียญใหม่นั่นเองนะฮะ เหรียญคริปโตเหรียญใหม่ โอ้โห พอปั่นเท่านั้นเองนะ เปลี่ยนชื่อ Twitter เหรียญตัวนี้นะฮะ เหรียญคริปโตตัวใหม่ชื่อว่า EDGELON เนี่ยนะฮะ EDGELON นะครับ ราคาพุ่งกระฉูดเลยครับพวกเรา นี่ดูครับ เขาโพสต์บอกว่า we are live and booming โอ้โห เป็นไงแปลว่าอะไร พวกเรามีชีวิตอยู่แล้วก็กำลังจะบูมแล้วนะ โอ้โห Lorde Edge is with us is with us แปลว่าโอ้ ตอนนี้ Lorde Edge อยู่กับเรานะเนี่ยเหรียญตัวนี้แหละ หน้าตาแบบนี้เลย โอ้หน้าตาเจ้าเล่ห์เนาะนะฮะ ราคาถูกมาก ๆ ตอนนี้ ถูกจริง ๆ ใครยังไม่มีรีบไปซื้อด่วนนะ เพราะว่าราคาพุ่ง โอ้โห 800%นะฮะกำไรมหาศาลเลยทีเดียวนะรีบไปซื้อครับถูกมาก ๆ หาแหล่งซื้อด่วนนะฮะอ้าว คลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว เราจะไปหาบ้างนะฮะ หาที่ซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ